สายพานแอร์ดังกิ๊ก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 เลยพี่น้อง เอ้ยต้องตั้งสายพานแอร์ขึ้นอีกอะ เพิ่งตั้งมาเมื่อวานนี้สายพานแอร์ ตื่นตื่น ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว คือนอนสบายก็แท้ ทำงานทำงานทำงาน ตื่นตื่น <laughs> ก่อกวนยิ่งเองเลยเขาบอกไอ้นิวกวนตีนว่ามันไส้โอ้โหมึงตื่นคนเดียวไม่ได้ยังไงวะมึงต้องปลุกคนอื่นด้วยเหรอวะ <laughs> ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับที่ต้องก่อกวนชาวบ้านตั้งแต่เช้าเลย ทีมงานโทรหนึ่ง อันนี้มันเป็น เรื่องปกติไปแล้วพี่น้อง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ็ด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  เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกโอ้ นี่ไง ฝั่งนู้นมาแล้วอะ ฝั่งนู้นมาแล้วพี่น้อง เห็นพวกเรามาเขาก็มาแล้ว ไปลงไปดูจานชูหน่อย อู้ หนาวพี่น้อง ลมหนาวครับ ลมหนาวพัดมาวอยวอย มาแล้วครับนู่น โอ้ เขาบอกว่าโทร 1 ยังทำได้เลย แล้วทำไมพวกเราจะทำไม่ได้ จัดไปพี่น้อง จัดไป นี่ครับ โอ้ เอียดอาร์ต เอียดอาร์ตมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ตื่นมาแล้วพี่น้อง สามตัวแล้วแมคโครตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 ตรง แต่เมื่อวานทีมงานโทร 1 โหดมาก ทำกันตั้งแต่ตี 4 40 นาที มาแล้วครับ เจ้าไก่ เจ้าไก่ ไก่ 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 โอ้ย วันนี้นี่ไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบเลยพี่น้อง โอ้ย สุดจัด ไม่ให้มีแต่โทร 1 ทำแล้ว พวกเราทำมั่งเขาบอก โอเค เจ้า เจ้า นี่ครับ จานชูให้สัญญาณแล้วเราก็ไปนะครับ เข้าต่อไปก็เป็นเสี่ยไก่ครับผม นี่นะฮะ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม เช้ามืดตึ๊ดตื๋อ ไม่ใช่มืดธรรมดานะ มืดตึ๊ดตื๋อ ไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ก็บายบายพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านเลย ที่มาทำงานแต่เช้าร่วมกันนะครับผม